นี่คือการต่อยมวยกันระหว่างบราวคาเมราแมนคาเมราแมนที่ตกหลุมรักทีวีแมนกับใครบางคนจากเกมอะไรสักอย่างอ่ะเริ่มได้ โอ้ยทีวีบูแมนเหรอ ฉันไม่สนใจเธอแล้วก็แกกระจอกสิ โอ้ยแกพูดอย่างนี้ขัดใจฉันไหนก็ไหนแล้วมาสู้กันเลยดีกว่า เริ่มได้เต็งเต็งแอะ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 บาวคาเมราแมนวิ่งเข้าไป แต่ว่าตัวละครจากเกมอะไรก็ไม่รู้ทำการ ถีบ ตัวละครจากเกมเออ มันชื่ออะไรก็ไม่รู้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองไปหาดู ผมขอเรียกมันว่า โอ้โหท่านต่อยทีเดียวตายเลย เราคาเมราแมนแพ้ครับเย้ฉันชนะฉันชนะ อ้าว งั้นแกเจอกับฉันหน่อยแกเป็นใคร ฉันคือแคท แชทเหรอ ไม่ใช่แชทแคทโอ้โหโอเคไหนก็ไหนแล้วแกมาสู้กับฉันแล้วก็ยอนี่นะ นี่นะ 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 โอ้โห นี่นะ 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 โอ้โห เออแพ้ เย้ฉันชนะฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่านี่อะไร โอ้โห โอเคครับกราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านนะครับเราอยู่ในเกม เมล่อน Sandbox กัน แล้ววันนี้เราจะมา ทำ challenge ซึ่ง challenge ในวันนี้คือชักเกยอร์กันนะครับ โอเคมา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 อย่ารอช้ามาเล่นชักเกยอร์กันเลยดีกว่าฉันจะชิงชักเกยอร์ให้ได้เอาล่ะเราจะสร้างฐานก่อนนี่คือการเล่นชักเกยอร์ครับ ไม่สิผมว่าออก map ไปเล่นเลยดีกว่าทุกคนผมเปลี่ยนใจแล้วมาสร้าง map ใน map เดิมดีกว่า นี่คือชักเกยอร์ ชักเกยอร์ว้าย โอเคทุกคนมามามา นี่ก็คือชักเกยอร์แบบ สำหรับของผมเอง และเพื่อเพิ่มความท้าทาย ผมจะทำให้สูงสูงแล้วโอเคทุกคนได้แล้วต่อไปผมก็จะ ผมก็ได้ทำการนำบักเมล่อน นี่คือทีม ที่จะมาต่อสู้ กับอีกทีมหนึ่ง นั่น นี่คือทีมตัวละครที่จะมาต่อสู้กับทีมมอด นี่ก็คือทีมมอดนี่ก็คือมอดหมดเลย มาดูกันที่ว่าทีมมอดกับทีมนี้สู้กันใครจะชนะ นี่มอดเยอะๆเลย นี่ก็คือทีมมอดครับ ทีมมอดต่อสู้กับทีมตัวละครมาดูดิ ว่าสองทีมนี้ตัวไหนชนะ มาเลยมาเลยขั้นแรก ผมจะเอาเชือกนี่เอาเชือก แล้วผมก็จะทำการ เอาเชือกมาติดกันกับพวกเขา เดี๋ยวขอทดสอบก่อน โอเคได้ มาผมจะเอาเชือกมาติดไว้ กับพวกเขา เอ้ยดีดีดี ต่อไป ผมก็จะทำการเอาเชือกไปติดกับไอ้หนุ่มนี้ ชิปเดี๋ยวซิติดไหม อ๋อไม่ติด อืม
Pak tengok ubat ni lah ke pena pak.
ผมว่าต้องใกล้นิดหน่อยแล้วล่ะเพราะนี่มันไกลไป อันนี้มันไกลไปผมต้องใกล้นิดหน่อยแล้ว โอ้ไอ้นี่ตาย โอเคทีมมอด นี่คือทีมของมอดครับ นี่คือทีมของมอด โอเค โอเค โอเคทีมมอดครับ อันเมื่อกี้ไกลไปผมก็เลยต้องทำให้มันใกล้ๆกว่านี้ ซึ่งทีมมอดนี่เยอะกว่าทีม ตัวละครมาก
Aku ya di situ. Hmm, tahu situ semua di.
ไหนเขาดูหน่อยว่ามัน ติดไหมเอ๊ะโอเคติดติด
Jadi.
อืม เออตัวเกมเข้าใจผิดอีกแล้ว
ทำไมฟาเดล์ไม่ทำยาวเลย
นี่ติดที่หัว
Tadi nak nyok ke pula kan lah baik pula aku. Lima puluh kok ada robang makan.
อืม
Ada di kemana? Hijau tak ada hijau nol. Nak tu dia ada buat lima hari.
โอเคเดี๋ยวผมจะทำให้มันติดให้ได้ เชือกนี้ต้องติดต้องติดต้องติด ชึบดี อืมซื้อได้ไหมชึบอ๋อนี่ได้ได้ได้โอเคทีมของมอด กำลังเริ่มแล้ว เอออันนี้ไม่ติด โอเค นี่คือการแข่งขันชักกะเย่อหนึ่งสองสามเริ่มได้ ทีมของมอดเริ่มไปแล้วทีมของ ตัวละครก็ไม่ยอมโอ้ก็นั่นเชือกขาดไปแล้วโอเคไม่เป็นไร ทีมของตัวละครก็พยายามจะดึงของมอดให้ได้ แต่ทีมของมอดก็ไม่ยอมพุ่งเข้าไปจนสุดท้ายทีมของตัวละครเกือบตกแต่โชคดี ทีมเขาไหวตัวทันซะก่อน สองทีมผลัดกันแบบไม่มีใครยอมใคร ทีมของมอนิกตกไปแล้วเกือบ คน ตูบนั่น สรุปก็คือทีมของตัวละครเป็นฝ่ายชนะ